เรามาทำความรู้จักกับเกม AVATARA เกม NFT ใหม่ที่สามารถเล่นแบบ Play to Earn หรือเล่นฟรีก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราสามารถทำการ earn ได้ครับ โดยการไปหาแร่หรือไปหาของหรือทรัพยากรต่างๆนะครับนำมาขายแลกเปลี่ยนภายในเกม ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนภายในเกมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราสามารถทำการซื้อได้ โดยการซื้อตั๋วก่อนนะ ก็สามารถมาที่ตัวนี้ได้เลยครับมินอ่าแต่ว่าตัวละครที่อยากได้นะครับ เราก็สามารถมาดูได้ก่อนเลย ส่วนตัวเนี่ยแอดชอบนักเวทมากที่สุดนะครับ เพราะว่านักเวทเนี่ยมันมีพลังอันแกร่งกล้านะครับ โดยเฉพาะนักเวทสาวๆนะครับ อันนี้คือแบบว่าชอบมากครับโหอันนี้ดูมันปิดหน้าดูเอ้ยต้องอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเอออันนี้คือแอดชอบมากเลยครับ เพราะว่ามันแบบว่าใส่น้อยชิ้นดีแล้วก็เปิดเผยดีครับ คือนักเวทเป็นคนที่ชอบเปิดเผยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรปิดบังครับ เป็นคนที่ชอบเปิดเผย แล้วก็เสื้อผ้าเขาออกแบบมาให้เอ่อเข้ากับสรีระในการคล่องตัว เวลาปล่อยเวทมันอาจจะต้องแบบมีการลำนะครับ เพื่อปล่อยท่า อืม ไม่ต้องบิดมือเอามือออกมือออกนะ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นการมิ้นนะครับ ในส่วนนี้พอมิ้นใช่ไหมเราสามารถนำ NFT เนี่ยมาทำการ staking ตรงนี้ได้ครับ เพื่อรับของรางวัลต่างๆ มันจะมีนี่ครับบวก อ่า เห็นไหมครับ time แล้วก็ shop นะครับ ซื้อ ticket หรือซื้อตั๋วเอาไว้ทำการแลกนะครับ หรือว่าสุ่มตัวละครกาชาเกลือนั่นเอง เอ้ย กาชาปองนะครับ ไม่ใช่เกลือพูดผิด อ่ะ เราสามารถซื้อตามช่องทางนี้ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะใช้โทเค็นของเขาเนี่ย เราต้องใช้เหรียญคายแลกนะครับ swap มา สามารถแลกจากตรงกระเป๋าได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวแอดกดให้ดูครับ ก็เข้ามาที่ตัวกระเป๋าใช่ไหมครับ เราก็เติมเหรียญคายเสร็จแล้วเนี่ยก็กดตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการโอนนะครับตัวเหรียญเนี่ยโทเค็นเนี่ยที่เป็นคายครับแลกมาเป็น เอ็น โอ เอ็กซ์ อ่าเท่านี้เอง แล้วถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยน เอ็น โอ เอ็กซ์ เป็นทาร่าก็เหมือนกันครับ ก็กด swap ตรงนี้เนี่ยครับแลกเปลี่ยน เท่านี้ครับเราก็จะสามารถซื้อตั๋วในการสุ่มกาชาปองกันได้แล้วนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วตั๋วราคาเท่าไหร่ครับอ่าดูราคาตรงนี้ได้เลยนะอ่ะกด Binance Pay ก็ได้ มันจะอยู่ที่ สิบสอง เหรียญนะครับ สิบสอง เหรียญ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ต่อตั๋วเผื่อสุ่มได้ตัวดีๆ ก็ถือว่าดีไปละกันเนาะ โอเค วิธีการเล่นเกมครับ เราก็ทำการติดตั้งทั้ง Android หรือ iOS ก็ได้ หรือจะเป็น พี ซี ในส่วนของ พี ซี เนี่ย พอเราล็อกอินแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการผูกบัญชี แต่เราต้องกดผ่านในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ เพื่อทำการเล่น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เรามาดูในส่วนของ Multiplayer กันเลยดีกว่านะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเลือกเนี่ย ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะ ซึ่งเป็นเอเชียสอง แต่ว่าในระบบเนี่ย มันจะเขียนว่าหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าจะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ คือ เอส อี แล้วก็ repeat อย่างนี้นะ เราก็กดเข้าไปดูได้ครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ อันนี้คือแอดแมวเนี่ยทำการเลือกแล้วนะครับ ก็ทำการกดเข้าเกมได้เลยอันนี้คือเราสร้างตัวละครไว้แล้ว เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เข้ามาจากตรงนี้แล้วก็ดูอาชีพว่าอาชีพไหนเนี่ยที่เราชื่นชอบแล้วก็เป็นอาชีพที่เราคิดว่าเราเนี่ยจะเล่นในการล่าหรือหาทรัพยากรต่างๆ ในส่วนที่แอดเนี่ยเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เป็นเพราะว่าเวลาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ไหมคนก็จะแย่งทรัพยากรน้อย เพราะว่าคนยังไม่ได้เยอะมาก แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราจะทำการขายของหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะขายยากนิดนึงครับ แต่ว่าเดี๋ยวคนก็เยอะเองเนี่ย อย่างตอนนี้เนี่ยก็ยุ่งแล้ว ก็คือมันมีคนเนี่ยเข้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เยอะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับ เวลาเราขายเงิน M ขายของต่างๆเนี่ยก็จะขายง่ายครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็สามารถขายเงิน M ได้นะ เราสามารถคลิกที่หน้าจอเนี่ยเพื่อบังคับในการเล่นหรือต่อสู้ได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็เล่นสบายดี เราก็คลิก เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เมนูต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการคุยหรือว่าเรียนรู้ quest กันก่อนเนาะ โอเค หลังจากที่เราเนี่ยทำการเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ teleport ไปเพื่อออกล่ากันนะ เราสามารถกด auto ได้นะครับ ใน skill เหล่านี้มันก็จะเป็น auto นะ กดนี่เลย เห็นไหมครับ มันก็จะใช้ skill ของมันเอง อ่า แต่ว่า เออ คือเวลามันต่อสู้ระยะประชิดอย่างเงี้ย ถ้าเป็น เอ่อ อาชีพแบบ สายโจมตีใกล้น่าจะดีกว่า แต่ว่าจริงๆมันก็แล้วแต่เนาะ จอมเวทมันก็น่าจะโจมตีแรงกว่า แต่ส่วนตัวมองว่า เอิมไม่รู้ดิ มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยอะ พลังเวทก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เฮ้ย ยังไงเนี่ย คือถ้าเกิดใครรู้สึกไม่ชอบนักเวทก็เปลี่ยนก็ได้นะ ส่วนตัวแอดก็คือชอบนักเวทอะแต่ไม่คิดว่านักเวทมันจะเป็นอย่างนี้ไง มันไม่ได้ปล่อยพลังเวทแบบอลังการงานสร้าง คือตัวเกมตัวนี้เนี่ย มันเป็นผู้สร้างจากเกมโลฮานเอ็มนะครับ เป็นทีมเดียวกัน ซึ่งรูปแบบก็จะคล้ายๆกับเกมโลฮานเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เมนูต่างๆ แต่ว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูการแลกนะครับ มันจะมีการแลกเปลี่ยนตาของเหรียญ ทาร่านะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำการ เล่นกันก่อนนะครับ เพื่อผ่าน quest ติดตั้ง อันนี้เราติดตั้งแล้วนะ โอเค อันนี้โจมตีแรงแล้วเห็นไหม อันแรกโจมตีอย่างเบาเลย ถึงว่าล่ะเบาจัดไม่มีกระทานี่เอง มันต้องโจมตีแรงดิ ถ้าเป็นจอมเวทใช่ไหม ตามความจริงแล้วอ่ะ โอเค เราก็เสร็จ quest แล้ว อ่า ไปความ quest ต่อไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับหน้าจอนะครับ เราสามารถกดซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการใส่สล็อตด่วนตรงนี้ แล้วก็มี dungeon พิเศษนะครับ ส่วนเมนูเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูเพื่อเรียนรู้ได้ นี่จะเป็นร้านค้านะครับ มีขาย rune มีขายอะไรด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครข้อมูลต่างๆนะครับ มีสถิติเห็นไหมครับ สามารถดูได้ว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง นะ ส่วนการเล่นนะครับก็ง่ายนิดเดียวแค่กดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะ teleport ไปแล้วก็ทำการเล่นเดี๋ยวจะกดซูมเข้าซูมออกให้ดูนะโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่ทาง dev เนี่ยบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากเพราะว่าอะไรครับพอซูมเข้าไปเราจะเห็นตัวกราฟิกอย่างชัดเจนครับซูมออกมาระดับนี้ซูมออกระดับนี้แล้วก็ซูมออกมาระดับนี้แต่จริงๆนะเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะเอ้ยต่อไปเป็นอะไรเอ่ยภาษาไทยอาจจะขัดใจนิดนึงครับเนื่องจากว่ามัน <laughs> มันแปลออกมานะตอนนี้เนี่ยเราก็ย้ายมาอยู่ในเมืองแล้วโอเคเลเวลสองแล้วมีอะไรเพิ่มอ่านี้จะเป็นข้อมูลตัวละครครับเราสามารถทำการอัพนะครับ status ต่างๆโดยการอ่านนะครับว่าเอ้ยตัวเราเนี่ยเหมาะสมกับอะไรอย่างเช่นพลังโจมตีเวทนะครับเราก็เพิ่มไปเลยนะแล้วก็อะไรอีกพลังโจมตีวิเศษพลังป้องกันเวทมนต์วิสต้องมีวิสนิดหน่อยนะครับอ๋อพลังโจมตีโอเคก็คือหลักๆเราจะเน้นอยู่สองตัวนี้นะอ่าเห็นไหมครับเน้นอยู่สองตัวโอเคอัพละแล้วก็อันนี้จะเป็นโบนัสพิเศษนะที่เราสามารถรับได้เป็นกิจกรรมครับเหตุการณ์รู้สึกว่าเกมนี้จะแจกตังค์เยอะนะเนี่ยโอ้เป็นล้านแล้วไม่แน่ก็ M อาจจะไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ในส่วนของการหารายได้ครับช่องทางที่สามเนาะก็คือหนึ่งก็คือเป็นการขายเงิน M อย่างที่สองก็คือเป็นการขายสิ่งของไอเทมต่างๆนะครับอย่างที่สามก็คือการหาแร่นะครับเพื่อมาทำการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทาร่าซึ่งตัวเอ่อตัวแร่นะครับก็คือจะเป็นตัวแร่ตัวนี้นะเราจะต้องหาแร่เนี่ยเพื่อมาแลกเป็นเหรียญทาร่าครับแล้วก็สามารถถอนออกได้จากตัวกระเป๋าตัวนี้ครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องเอาตัวเมลนะครับหรือว่าตัว Facebook ที่เราสร้างไว้เนี่ยไปทำการเชื่อมต่อที่เว็บไซต์เราก็สามารถที่จะเข้าไปถึงกระเป๋าเราได้ครับเมื่อเราเชื่อมต่อหรือเราแลกนะครับอย่างอันเนี้ยเราก็แลกเป็นเหรียญทาร่าหรือว่าแลกเป็นตัวแร่ได้ใช่ไหมเราก็จะสามารถเอามาใช้งานได้นั่นเองอ๋อโอเคอันนี้ double click ใช้ได้เลยนะอันนี้ก็ปลดล็อกมานะครับเพื่อนำมาใช้อ่าโอเคติดตั้งนะติดตั้งของดีต้องติดตั้งอันนี้มันคนละสายอาชีพนะใช้ไม่ได้นะโอเคพอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มา test กันครับว่าเป็นยังไงมาพร้อมแล้วลุยนี่อย่างเท่ครับกด auto เลยก็ได้นะปุ้งปังเออตึกปังอ่าอย่างเท่ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปุ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นแบบฟึบฟึบฟึบแล้วก็ลงปึ้งก็ทำให้ตัวออกตายนะครับ อันนี้เราก็โจมตีไปเรื่อยๆก่อน เรามาดูในส่วนอื่นนะครับในการยกระดับครับก็คือจะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของอาวุธที่เราใช้อยู่เนี่ยเราต้องการอาวุธที่มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมเราก็สามารถกด เพื่อทำการอัพได้ครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจนะเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะอย่างนี้เห็นไหม ตัวเหรียญเนี่ยเราซื้อเหรียญแลกทาร่ามาใช่ไหมครับเราก็มาซื้อ หรือเราจะใช้เป็นสกุลเงินนะฮะก็คือตัวนี้นะตัวเพชร เราก็สามารถซื้อได้อันนี้จะเป็นเหรียญทาร่านะครับ แล้วก็สมบัตินะก็จะใช้ตัวคริสตัลแดง ในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะใช้เหรียญหมุนเวียนกันไปครับแล้วแต่ว่ามันจะใช้อะไรนะเราก็สามารถดูได้ก็จะเป็นการใช้งานแล้วก็หมุนเวียน ในส่วนของการยกระดับเนี่ยเราสามารถนำอาวุธนะครับแล้วก็มาทำการตีบวกแบบนี้ได้นะครับหนึ่งอันอ่ะกด อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม เลเวลของอาวุธนะเห็นไหมครับอ่ะมันก็สูงขึ้น เพิ่มระดับเป็นการเพิ่มระดับ หลังจากที่เราเพิ่มระดับอาวุธเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูอย่างอื่นนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพมาเราก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ครับ โดยการใส่นี้เข้าไปครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนี่ ตอนนี้ประสิทธิภาพอาวุธก็สูงขึ้นนะเห็นไหมครับก็จะโจมตีแรงขึ้น มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของการสังเคราะห์เนี่ยเราก็ใช้วัตถุดิบนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับยืนยัน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับกดปุ๊บอ่ามันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเพิ่ม เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราต้องการอะไรความเสียหาย นี่ลด อันนี้มันเหมือนการใส่ใส่รูนนะครับใส่รูนวิส มือนึงกด นี่เห็นไหมครับเราก็จะได้ไอเทมสุดเท่ที่เราเอามาใช้กันได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นการสังเคราะห์หินนะ ซึ่งการสังเคราะห์หินเนี่ยเราก็สามารถกดได้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอ่ะเด้โถ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับการปรับปรุงในเรื่องของตัว อัพเลเวลชุดนะ ตรงอันนี้ปะ ยังไม่มีเหมือนกันครับ แล้วก็อุปกรณ์ครับ แล้วก็ในส่วนของหินวิญญาณ หินวิญญาณเราก็ยังไม่มี อ่าอุปกรณ์แลกเปลี่ยนแล้วก็ของที่ระลึกของมังกรนะ อ่าแล้วก็ ทักษะ ในส่วนของทักษะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทักษะกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับในส่วนของทักษะเนี่ยเราก็ สามารถอ่านได้นะครับว่ารายละเอียดของทักษะเนี่ยคืออะไร ซึ่งมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลครับ อันนี้เลเวลสิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ปลดล็อกจนถึงเลเวลหกสิบ แล้วก็ในส่วนของตัว rune rune ก็มีเหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้ rune ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการใส่นะครับ ในส่วนของตัว item นะ เราก็จะสามารถเลือกแล้วก็จารึกลงไปได้นะครับ เพิ่มระดับ ในส่วนของการหาแร่เนี่ย เราสามารถดูจาก map ได้นะครับ อ่า แอดก็ไปนั่งหามานะ ก็คือจะเป็น map นี้ครับ คือ map ที่มีตัวรูปดาบนะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็น map ที่มีเลเวลสูงมากๆเลย ก็คือ สี่สิบห้า ขึ้นไปครับ แล้วก็เราจะต้องมีการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของตัวเราเนี่ยให้สูงระดับหนึ่งครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปลงดันนะครับ เพื่อหาเหรียญหรือว่าหาพวกเนี้ย หาของเหล่านี้มานะ เออ มันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่เนาะ อืม ถ้าเกิดเราจะทำการหาเงินนะครับ จากแร่เหล่านี้เนี่ย เราก็จะต้องทำการฟาร์มเลเวลแล้วก็เพิ่มเลเวลให้ถึงระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเราเป็นสายโจมตีหรือว่าเป็นสายพวกตีใกล้เนี่ย เราก็ต้องเลือกว่าถ้าเราเป็นตัวนักเวทเนี่ย มันมี skill หมู่ด้วยนะ หลังๆเนี่ย มันก็จะลาก monster แล้วก็มาโจมตีได้เยอะครับ แต่จริงๆสาย assassin ก็น่าจะล่าเร็วเหมือนกันนะ เออ ถ้าเราปล่อย auto อ่ะ ยังไงปล่อยทั้งวัน มันก็ต้องได้แร่อยู่แหละ แต่ว่าเราจะต้องไปใน map ที่ เออ มันมีตัวละครพวกตัวนั้นๆนะครับ ที่ drop เป็นแร่เนี่ย เยอะๆ แล้วก็ไปวางไว้เลย แล้วก็ปล่อย อันนี้คือยังไม่รู้นะครับว่ามันได้เยอะแค่ไหนครับ แต่ว่าเราจะต้องหาครับว่า monster ตัวไหนเนี่ยมัน drop เนี่ยมันมีตั้งหลายตัว แต่ดูเลเวลเลยโคตรสูงเลย แล้วระวังบอสด้วยนะ เนี่ยมันมีแค่บอกว่าคำอธิบายเนี่ย แปลว่าเราก็ต้องยืนหานะครับ ลองเล่นดูว่าเฮ้ยในแบบนี้เจอหรือเปล่านะครับ เราก็จะเจอ เราก็จะสามารถที่จะหาได้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ดูก็ได้เนี่ย เห็นปะที่ที่ได้มานะครับ หนึ่งก็คือ พี วี พี อ่ะ พี วี พี พี วี พี นะครับ อ๋อ รู้ละ ไอ้รูปดาบนี่คือเราโดน พี วี พี ได้ แต่ว่าใน map พี วี พี เนี่ย เราจะต้องระวังตัวตลอดครับ เราอาจจะยืนอยู่เฉยๆแล้วโดนตีก็ได้นะ เออ คือแอดรู้แล้ว ถ้าเกิดเราจะทำการล่าเนี่ย เราจะต้องทำการฟาร์มนะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยให้โคตรเก่งก่อน แล้วเราถึงจะไปบู๊เขาได้ครับ ไม่งั้นนะ ยืนยืนตีอยู่แม่งมาตีหลังเราอะไรงี้ ของตกอีก ซวยอีกอะไรงี้ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมถ้าเกิดใครอยากจะเทพหรืออยากจะหาเงินจากเกมนี้เนี่ย ก็ต้องฟาร์มตัวละครให้เทพเทพก่อนนะ เราถึงจะไปยืนบวกแบบสบายแบบชิวๆกับเขาได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนี้ถ้าเกิดใครชอบสนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นฟรีเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะ สายฟรีเนี่ยอาจจะต้องมีความอดทนนะครับผมประมาณนี้ครับ